ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมชุด ลูกไก่นะครับ ที่มียอดจองนะครับยอดจองก็ สองตัวนะครับสองตัวแล้วก็ชุดเล็กนะครับเล็กขึ้นมาประมาณเดือนเดือน เดือนกว่าเดือนครึ่งนะฮะเนี่ยครับพวกนี้เดือนครึ่งนะครับอันนี้ประมาณสี่เดือนแล้วครับเนี่ยฮะเข้าสี่เดือนแล้วนะครับ สิ้นเดือนก็สี่เดือนเต็มนะครับนี่ฮะ ทีนี้ เดี๋ยวชุดนี้นะครับเป็น หลานทองเอกนะครับแม่เป็น ดำเทพลีลานะครับ นี่ฮะดำเทพลีลาคือแม่นี้นะครับนี่ฮะ ติดโด โกโก้ เทาสามหมื่นห้าแม่เล็กนะครับอ่านี่ฮะ เนี่ยฮะได้สองตัวนะครับเคยลงไว้แล้วแต่มียอดจองไว้นะครับนี่ฮะแม่อันนี้คือแม่เขานะครับ เป็นสายลงหมี่ร้อยเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสีจะออกแบบ ชอบออกเป็นสีนี้นะครับ นะครับนี่ฮะ มันจะเป็นแม่ดำเทพลีลานะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับอ่าถ้า เดี๋ยวผมจะทักไปหา อ่าท่านที่จองไว้นะครับเดี๋ยวถ้าเขาเอาไม่เอาเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกรอบนึงนะครับสำหรับท่านที่อยากได้สายพันธุ์อ่าของหนุ่มลงหมี่ร้อยนะครับ พ่อเป็นทองเอกเลยนะฮะเป็นดำเทพลีลาเทานะครับเหมือนอินบีดดำเลยนะครับนี่ฮะ เนี่ย เพราะแม่เขาเป็นดำเทพลีลานะครับแข้งขานี่สวยนะครับนี่ฮะ สีก็จะออกแบบ ทองทองแดงๆนะครับ อันนี้เป็นแม่เขานะครับนี่ฮะแม่นี้เลยนะครับนี่ฮะใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็กำลังไข่นะครับผมก็ผสมอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะก็กำลังไข่แล้วนะครับ ไข่แล้วนะฮะนี่ฮะก็เลยให้ดูไข่เขานี่ฮะก็ไข่แล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะหารังมาใส่นะครับนี่ฮะไข่แล้ว ไข่เขาก็จะยาวๆแหลมๆอย่างเงี้ยฮะ นะฮะใช่เลยนะครับ อันนี้เป็นแม่ดำเทพลีลานะครับกิ๊บปีกกิ๊บเปิกอยู่ครบนะครับ ก็ให้อยู่ในกรงลอยเพราะว่าช่วงนี้ อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับปล่อยลงดินไม่ค่อยได้นะครับก็เลยต้อง อันตรายนะครับลมก็เยอะนะครับอันนี้ฮะก็ให้อยู่ข้างบนนะครับกินอิ่ม นอนอยู่เนี่ยฮะ แม่นี้ก็เหมือนกันครับ สำหรับแม่นี้เป็นอ่า บิ๊กกัปมหานครนะครับนี่ฮะ ก็มีแม่เดียวครับตอนนี้ลูกๆก็กำลังโตนะครับมีพี่ชายท่านหนึ่ง อ่าสั่งสั่งเอาไว้นะครับก็น่าจะเป็นตัวเมียทั้งสองตัวนะครับอันนี้ไข่ นี่ฮะพามาชมนะครับนะฮะ โอ้โอ้อย่าเพิ่งนะฮะ เดี๋ยวนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับก็ รอมันกกไข่นะครับ อ่าไข่แล้วโอเค โอเคครับคลิปนี้ยาวมากนะครับสามนาทีแล้วขอบคุณมากครับสำหรับ อ่า ท่านที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ